せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่37เจ้าจิ่งอดพูดไม่ได้ว่า ดูเจ้าสิ แม่นางน้อยผู้หนึ่งที่ไม่ชอบชาติ ไม่ชอบเครื่องประดับทว่ากลับชอบข้าวของที่เด็กผู้ชายชอบพวกนี้ ราวกับเด็กทโมนคนหนึ่ง ไม่รู้บิดามารดาของเจ้า คลอดเจ้าออกมาผิดเพศหรือไร ทั้งที่มีหัวใจเป็นเด็กผู้ชาย แต่เกิดมามีร่างกายเป็นเด็กผู้หญิงเสียอย่างนั้น
ไปลั่วเจิงก้าวเดิน พลางลูบไล้มีดสั้นที่ฝังทับทิมสีแดงไว้บนฝักอย่างชื่นชอบ จนปล่อยมือไม่ลง พร้อมกับค้อนใส่เจ้าจิ่งทีนึง ข้าก็เจ็บใจเช่นเดียวกัน เหตุใดท่านแม่ของข้าจึงไม่คลอดข้าออกมา มีร่างกายเป็นเด็กผู้ชาย ไม่อย่างนั้นข้าจะติดตามท่านพ่อของข้าเข้ากองทัพ สวมเสื้อคลุมออกศึก ลงสนามรบบุกฝ่าไปทั่วทุกสารทิศ สวรรค์ให้โอกาสนางได้เกิดใหม่ กลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงความอาลัยอาวรณ์ที่นางมีต่อสนามรบ สิ่งที่นางแสวงหาไม่ใช่กลิ่นคาวเลือดและการต่อสู้ แต่นางใฝ่ฝันการได้ขี่ม้าศึกห่อตะบึง ไปในทะเลทรายอันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ข้างหูกึกก้องไปด้วยเสียงร้องตะโกนอันฮึกเหิมของเหล่าทหารกล้า สถานฟ้าสะเทือนดิน องอาจกล้าหาญ เจ้าจิ่งที่ยืนอยู่ด้านข้าง ราวกับถูกความคาดหวังที่เผยออกมาจากในดวงตาของนางทำให้รู้สึกเช่นเดียวกัน ชั่วขณะหนึ่ง ในสมองของเขาคล้ายปรากฏภาพอันสถานสะเทือนจิตวิญญาณขึ้นมา แม่ทัพที่ยังเยาว์วัยสวมเกราะผู้หนึ่ง บุกฝ่าไปในสนามรบเบื้องหน้ากองทัพนับล้าน ในมือถือกระบี่ยาวที่ย้อมด้วยโลหิตของศัตรูฆ่าฟันกองทัพศัตรูมากมายมหาศาลที่รุกรานแผ่นดินของข้าจนล่าถอยแตกพ่ายไปในทุกที่ที่เขาไปถึง รูปร่างหน้าตาของแม่ทัพที่ยังเยาว์วัยผู้นั้นค่อยๆถูกแทนที่ด้วยดวงหน้าของคนตรงหน้านี้ ทั้งที่มีร่างกายเป็นสตรีแท้ๆ แต่ในร่างกลับไหลเวียนด้วยโลหิตเช่นเดียวกับบุรุษ ขณะนี้เจ้าจิ่งบอกไม่ถูกว่าความรู้สึกในใจตนคืออะไร ทั้งคิดจะจับนางมาอยู่ใต้ปีกของตนไม่ให้ไปไหน ทั้งกลัวเหลือเกินว่าจะไม่ทันระวังทำให้นางปีกหักจนไม่อาจโบยบินได้ ตัดเส้นทางหนีทั้งหมดของนาง ไปลั่วเจิง เด็กหญิงที่อายุเพียง10 ขวบคนนี้ แท้จริงแล้วการดำรงอยู่ของนางเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์เพียงไร ขณะที่ทั้งสองคนต่างก็มีเรื่องราวในใจ เสียงความวุ่นวายที่ไม่น่าฟังก็ดังมาจากที่ไม่ไกลนัก ทำลายความเงียบสงบอันเปราะบางในขณะนี้ลงทันทีเจ้าจิงกับไปลั่วเจิงล้วนถูกความวุ่นวายนี้ดึงดูดความสนใจ พอมองตามเสียงไปก็เห็นหนุ่มน้อยร่างกายสู้ผอมคนหนึ่งถูกเตะจนตัวลอย เสียงตุบดังขึ้นทีหนึ่ง ร่างที่ลอยขึ้นตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรงจนฝุ่นฟุ้งกระจาย ขณะเดียวกันก็ทำให้ชาวบ้านที่ผ่านไปมาตามสองข้างทางตกอกตกใจเห็นหนุ่มน้อยที่ถูกคนเตะทีเดียวจนตัวลอย มีสีหน้าดำคล้ำ เนื้อตัวสกรปรกมอมแมมไปหมด บนศีรษะยังมีหญ้าแห้งสีเหลืองติดอยู่ 2-3 ใบ พอเพ่งมองให้ดี ไปลั่วเจิงก็จดจำหนุ่มน้อยที่ถูกคนต่อยตี จนจมูกช้ำหน้าบวมแดงคนนี้ได้ ก็คือบุตรชายของผู้ช่วยเจ้ากรมคลังที่เคยถูกเจียเทียนซื่อซ้อมไปยกหนึ่งที่ข้างหออินจงเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ ได้ยินว่าคนโชคร้ายผู้นี้ชื่อจูเซียน นับตั้งแต่ผู้ช่วยเจ้ากรมคลังจูอินเจ๋อถูกราชสำนักตรวจพบว่ายักยอกเบี้ยหวัดของทหาร จูอินเจ๋อก็ถูกตัดศีรษะในศาลทันที ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลจูก็ถูกเจียชิงเทียนตรวจสอบและยึดไปหมดสิ้น โชคดีที่ซุ่นจงฮ่องเต้มีพระเมตตา จึงไม่ได้โยงไปถึงตระกูลจูเก้าชั่วโคตร เพราะคดีของจูอินเจ๋อแม้เป็นเช่นนี้ ตระกูลจูที่เคยมีหน้ามีตาอยู่ช่วงหนึ่งในเมืองหลวง ก็บังเกิดความสูญเสียใหญ่หลวงในหายนะครั้งนี้ ไปลั่วเจิงไม่ทันได้สติกลับมาจากความตกใจ ก็เห็นเจียเทียนซื่อที่แต่งกายจนเหมือนไม้พรองหุ้มผ้าแพรเดินกลางมาหยุดอยู่ตรงหน้าจูเซียน พร้อมบ่าวรับใช้ที่ห้อมล้อม ยกเท้าข้างหนึ่งเหยียบลงบนใบหน้าสกรปรกมอมแมมของอีกฝ่าย เขากล่าวด้วยสีหน้าชั่วร้ายว่า
ไอ้ลูกเต่าไม่เจอกันแค่ไม่กี่วัน เหตุใดคุณชายของตระกูลผู้ช่วย จึงตกต่ำมาเป็นขอทานตัวเหม็นได้เล่า อ้อ ข้าลืมไป บิดาของเจ้ายักยอกเบี้ยหวัดทหาร ฝ่าฝืนอำนาจของฮ่องเต้ วันนี้พวกเจ้าตระกูลจู ทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง เลยกลายเป็นลูกหมาตกน้ำที่ใครๆก็รังเกียจ
ว่าแล้วเจียเทียนซื่อก็หัวเราะลั่นอย่างลำพองใจ ยกขาขึ้นกระทืบที่ท้องของจูเซียนอย่างรุนแรงหลายครั้ง ทั้งยังด่าไปด้วยว่า
รีบตะเกียกตะกายขึ้นมาเร็ว เจ้าไม่ได้เก่งกาจหรือไร ถึงกับกล้าลอบกัดข้า คอยดู วันนี้ข้าจะกระทืบเจ้าให้ตาย ไอ้ลูกหมา
หากบอกว่าเจียเทียนซื่อเห็นจูเสียนแล้วขัดหูขัดตามาตั้งแต่เมื่อก่อน ตอนนี้เขาก็คงเกลียดอีกฝ่ายเข้าไส้แล้ว นับตั้งแต่เขาถูกคนลอบกัดที่หออินจง เขาก็ไล่ล่าหาตัวการที่บังอาจวางแผนลอบกัดเขาลับหลังผู้นั้นอย่างมุ่งมั่น คิดมาคิดไป จูเสียนคือเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุด เพื่อชำระแค้นที่ต้องจมกองอึเขากับท่านพ่อจึงคิดหาทุกวิถีทางโจมตีตระกูลจูทั้งตระกูลเพื่อแก้แค้น จูอินเจ๋อถูกตัดศีรษะเพียงชั่วข้ามคืน ตระกูลจูที่เป็นชนชั้นสูงในเมืองหลวง สุดท้ายตกต่ำกลายเป็นขอทานที่ขอข้าวคนอื่นกิน แต่แม้เป็นเช่นนี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะหยุดความเครียดแค้นในหัวใจของเจียเทียนซื่อได้ขอเพียงเขาเห็นเงาร่างของจูเสี่ยนตามถนน อีกฝ่ายก็จะโชคร้ายยิ่ง ถูกเขาซ้อมยกหนึ่ง เคยมีบ่าวรับใช้ แนะนำเขาเป็นการส่วนตัว ในเมื่อเขารังเกียจจูเสี่ยนเพียงนี้ บัดนี้ตระกูลจูสูญสิ้นอำนาจแล้ว ก็เล่นงานอีกฝ่ายให้ตายไปเลย จะไม่ปลอดโปร่งโล่งใจกว่าหรือเจียเทียนซื่อกลับไม่คิดเช่นนี้ ในความเห็นของเขา หากรังเกียจคนคนหนึ่ง ฆ่ามันให้ตายทันที ไม่สู้ค่อยๆทรมานจนมันตาย อย่างไรเสีย จูอินเต๋อก็ตายไปแล้ว ตระกูลจูขาดที่พึ่งพิง เขาอยากทำให้ใครตาย แค่พูดคำเดียวก็ได้แล้วไม่ใช่หรือ ชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดูอยู่สองฝั่ง ได้แต่มองเหตุการณ์อันป่าเถื่อนที่อยู่ตรงหน้าตาปริบๆ โดยไม่มีใครกล้ายุ่ง สีหน้าไปลั่วเจิงขรึมลง เพิ่งคิดจะเดินเข้าไปหยุดยั้ง ก็ถูกเจ้าจิ่งดึงมาไว้ด้านหลัง ทั้งยังยกมือห้ามนางไว้
เจ้าออกหน้าไปช่วยตอนนี้ รังแต่จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองมากยิ่งขึ้น อย่าลืมเล่า ตระกูลเจียกำลังตามหาตัวการที่แท้จริง ที่ทำให้ลูกชายของเขาต้องจมกองอึอยู่ ต่อให้เจ้าไม่คิดถึงตัวเอง ก็ควรคิดถึงตระกูลไปของเจ้า ยิ่งไปกว่านั้น ครอบครัวของจูอินเจ๋อที่ถูกตัดศีรษะโทษฐานยักยอกเบี้ยหวัดทหาร ก็ไม่ควรค่าที่เจ้าจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจพวกเขา
คำพูดนี้ของเจ้าจริงไม่ได้ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิง ความจริงครอบครัวของจูอินเจ๋อไม่ใช่คนดีอะไร แต่ทุกการกระทำของเจียเทียนซื่อทำให้นางทนดูไม่ได้อย่างยิ่ง
อย่าทำหน้ามีทุกข์ยิ่งใหญ่ มีแค้นฝังลึกเช่นนั้น พวกเราไม่อาจจัดการเจียเทียนซื่อนั่นในที่แจ้งได้ แต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะเล่นงานมันในที่ลับมิได้ ตอนเด็กๆข้าเลี้ยงสุนัขป่าสีดำไว้ตัวหนึ่งชื่ออาจิวมันมีนิสัยป่าเถื่อนดุร้ายมากแต่ภักดีต่อเจ้านายอย่างยิ่ง
เมื่อเผชิญกับข้อสงสัยของไปลั่วเจิง เจ้าจิ่งก็ไม่ปิดบังความเครียดแค้นต่างๆที่เขามีต่อเจียเทียนซื่อแต่อย่างใด สุนัขป่าสีดำที่ชื่ออาจิ๋วตัวนั้นด้วยนิสัยดุร้ายของมันจึงล่วงเกินคนในวังไปไม่น้อย หากไม่ใช่เจ้านายที่เลี้ยงดูมันคือเจ้าจิ่งละก็เกรงว่าคงถูกฆ่าตายตั้งแต่มันแยกเขี้ยวเล็กๆของมันกัดคนคนแรกจนบาดเจ็บไปแล้ว แม้เป็นเช่นนี้เจ้าจิ่งก็ยังชอบสุนัขป่าสีดำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเจ้านั่นดุร้ายส่วนดุร้าย แต่มันเป็นสุนัขป่าที่ภักดีอย่างแท้จริง มีครั้งหนึ่งตอนที่เจ้าจิ่งติดตามเสด็จพ่อไปล่าสัตว์ที่นอกเมือง เกือบถูกงูพิษที่ไม่รู้โผล่มาจากไหนกัดเข้า เป็นอาจิ๋วที่ออกมาปกป้องเจ้านายของมัน ช่วยชีวิตเจ้าจิ่งเอาไว้ได้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าจิ่งจึงมองอาจิวเป็นของรักของหวง ไปที่ไหนก็แทบจะพามันไปด้วยทุกที่ วันหนึ่งเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อน เจียเทียนซื่อติดตามบิดามารดามาร่วมงานเลี้ยงในวังหลวง ไม่รู้ไปทำอย่างไร จึงถูกอาจิวกัดเสียได้ หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป ถึงได้รู้จากปากคนรอบข้างว่า เจียเทียนซื่อผู้นี้เป็นพวกอยู่ไม่สุขอย่างที่สุด ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าอาจิ๋วคือสุนัขป่าที่องค์ชายเก้าเลี้ยงเอาไว้ ยังนึกว่าขันทีคนไหนในวังว่างไม่มีอะไรทำเลยเลี้ยงเอาไว้เล่นๆ จึงเกิดความคิดที่จะแกล้งอาจิว อาจิวอยู่กับเจ้าจิ่งมาหลายปี อารมณ์ร้ายของมันก็ปรับปรุงดีขึ้นไม่น้อย ในสถานการณ์ทั่วไป หากคนอื่นไม่เป็นฝ่ายมายั่วยุมันก่อน มันก็จะไม่เข้าไปยุ่งกับใครก่อนแต่เจียเทียนซื่อไม่รู้จักนิสัยของอาจิวแต่อย่างใด รู้สึกเพียงว่าอาจิวมีสีขนสวยงาม ลักษณะชวนมอง จึงคิดจะใช้เนื้อติดกระดูกชิ้นหนึ่งหลอกล่อมันไปไว้ที่บ้าน ผลคืออาจิวที่มีนิสัยเย่อหยิ่งไม่เหลือบแลเจียเทียนซื่อแม้สักแวบ เรื่องนี้ทำให้คุณชายน้อยผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลเจียโกรธไม่น้อย เจียเทียนซื่ออยากได้อะไรก็ต้องได้มาตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นอารมณ์เดือดดาลขึ้นมาทันที จึงยกเท้าขึ้นเตรียมจะถีบสั่งสอนอาจิ๋วสักครั้ง นึกไม่ถึงกลับโดนอาจิ๋วที่ถูกยั่วจนโมโหกัดเข้าทีนึง เจียเทียนซื่อที่ถูกกัดลงบนเนื้อสดๆ เจ็บจนร้องไห้ดังลั่น วุ่นวายจนทุกคนรู้กันทั่ว กระทั่งฮ่องเต้ยังตกพระทัย เจียชิงเทียนได้รู้ว่าสุนัขป่าสีดำที่กัดบุตรชายของตนคือสุนัขทรงเลี้ยงขององค์ชายเก้า ตอนนั้นไม่กล้ากล่าวอะไร เพียงทูลต่อหน้าพระพักตร์ว่าบุตรชายของตนมีตาหามีแววไม่ จึงถูกกัดสมน้ำหน้าแล้ว ฮ่องเต้กลัวว่าพระองค์จะถูกคนเคียดแค้นในภายหลัง จึงเรียกหมอหลวงในวังมาดูอาการบาดเจ็บให้เจียเทียนซื่อ นอกจากบาดแผลที่มีเลือดไหลเล็กน้อยแล้ว ก็ไม่มีอันตรายถึงชีวิตแต่อย่างใด ต่อมาเรื่องนี้ก็สิ้นสุดลงอย่างค้างคาเช่นนี้ นึกไม่ถึงผ่านไป2 เดือน เจ้าจิงกลับพบศพของอาจิวที่หน้าประตูตำหนักอี้เหอเมื่อผ่านการตรวจสอบจากอู่จั่ว อาจิ๋วตายเพราะถูกวางยาพิษในอาหาร ดังนั้นพระองค์จึงรู้สึกว่ามือสังหารที่วางยาอาจิวคือเจียเทียนซื่อหรือเพคะ เจ้าจิ่งแย้มยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า
ถึงแม้ข้าไม่มีหลักฐานแน่ชัดมาพิสูจน์ว่าอาจิ๋วถูกเจียเทียนซื่อทำร้ายจนตายทว่านอกจากเขาแล้วข้านึกไม่ออกว่ายังมีใครที่ใจกล้าบังอาจมาท้าทายขีดจำกัดของข้าได้
คำตอบนี้ทำให้ไปลั่วเจิงไร้วาจาจะกล่าวเป็นอย่างยิ่ง นางนึกอย่างไรก็นึกไม่ถึง เพราะสุนัขเพียงตัวเดียวทำให้เจ้าจิ่งชิงชังเจียเทียนซื่อมาหลายปีเพียงนี้ ไม่รู้จริงๆว่าควรพูดว่าเจียเทียนซื่อโชคร้าย หรือเจ้าจิ่งใจคอคับแคบดีทว่าเหตุผลนี้กลับอธิบายเรื่องหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์ เหตุใดชาติที่แล้วพอเจ้าจิ่งได้ขึ้นครองบัลลังก์ก็อดรนทนไม่ไหว ลงดาบกับตระกูลเจียทันที เกรงว่าเจียชิงเทียนพ่อลูกก็คงไม่นึกฝัน เพราะสุนัขที่ตายไปหลายปีตัวหนึ่ง สุดท้ายส่งผลให้พวกเขาตระกูลเจียต้องตกอยู่ในโศกนาฏกรรม กลายเป็นนักโทษที่ถูกจองจำขณะนี้ไปลั่วเจิงบอกกับตนเองในใจไม่หยุดว่า ยั่วฟ้ายั่วดิน ยั่วพญายมได้ แต่อย่ายั่วโมโหเจ้าจิ่งเป็นอันขาด คนผู้นี้ใจคอคับแคบ อีกทั้งยังอาฆาตพยาบาท เกิดนางเผลอไปล่วงเกินโอรสสวรรค์ในวันหน้าของแคว้นต้าฉีเข้า ถึงตอนนั้น เกรงว่าแม้แต่ตนเองตายอย่างไร ก็คงไม่อาจรู้
เอ๊ะ หยกพกของข้าหายไป
ขณะไปลั่วเจิงกำลังบ่นพึมพำในใจ พลันได้ยินเสียงที่ฟังดูตื่นตระหนกเล็กน้อยของเจ้าจิ่งดังมา ในความทรงจำของนาง ถึงแม้เจ้าจิ่งยังอายุน้อย แต่มีอุปนิสัยสุขุม เผชิญวิกฤตไม่ว้าวุ่น มีความเฉียบขาด และความสามารถที่พร้อมจะแบกรับภาระยิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริงทว่ายามนี้ในดวงตาของเขากลับฉายแววตื่นตระหนกขึ้นมาวูบหนึ่งทำให้หัวใจของไปลั่วเจิงเต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมา หยกพกอะไรสำคัญเพียงนี้เพคะ เจ้าจิ่งมองนางด้วยสีหน้านิ่งขรึมแวบหนึ่ง
เป็นหยกมังกรคู่เกี้ยวหงที่เสด็จพ่อประทานให้ข้า
ทั้งสองสบตากันแวบหนึ่งแล้ววิ่งกลับไปยังลานขยะอย่างไม่เหลียวหลัง เมื่อพวกเขารีบเร่งมาถึงจุดเกิดเหตุกลับพบว่าถุงกระสอบที่มัดปากถุงไว้ไม่รู้ถูกใครแก้มัดออกเสียแล้ว เมื่อดูให้ละเอียดเจียเทียนซื่อที่ร่างกายครึ่งหนึ่งโผล่ออกมานอกถุงกระสอบ ดวงตาเหลือกถลน มุมปากมีเลือดไหล เจ้าจิ่งใช้นิ้วอังที่จมูกของอีกฝ่าย จากนั้นสีหน้าพลันแปรเปลี่ยน หันมาพูดกับไปลั่วเจิงว่า
เขาตายแล้ว
ไปลั่วเจิงนึกไม่ถึงว่าเจียเทียนซื่อจะตายเช่นนี้ที่นี่ แม้ว่านางกับเจ้าจริงเพิ่งรุมซ้อมเขาอย่างหนักหน่วงเพื่อระบายความโกรธแค้นส่วนตัวไปยกหนึ่ง แต่ในใจของทั้งสองต่างรู้ดีว่าพวกเขาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายอีกฝ่ายจนถึงตาย อีกอย่างพวกเขาจดจำได้แม่นยำว่าก่อนไปจากกองขยะยังได้ยินเสียงครางฮือฮือของเจียเทียนซื่อที่ส่งเสียงร้องออกมาจากในถุงกระสอบอย่างชัดเจน แค่เตะต่อยไม่กี่ครั้งเท่านั้น อย่างมากก็แค่บาดเจ็บภายนอกเล็กน้อย จะถึงตายได้อย่างไร นอกเสียจากมีคนฉวยโอกาสเอาชีวิตของเจียเทียนซื่อหลังจากที่นางกับเจ้าจิงจากไปแล้ว
หยกพกไม่ได้อยู่ที่นี่
หลังจากแน่ใจว่าเจียเทียนซื่อตายแล้ว เจ้าจิ่งก็รีบค้นหาหยกพกที่ทำตกเอาไว้ในสถานที่เกิดเหตุแทบจะในทันที องค์ชายเก้า พระองค์แน่พระทัยหรือไม่ว่านำหยกพกชิ้นนั้นติดตัวมาด้วย
แน่ใจสิ
บางทีที่นี่อาจไม่ใช่สถานที่ที่แรกที่พระองค์ทำหยกพกหายก็เป็นได้ เจ้าจิ่งส่ายหน้า
ข้าจำได้แม่นยำว่าตอนที่เพิ่งข้ามกำแพงมาหยกพกยังห้อยอยู่ที่เอวของข้า
ครั้นได้ฟังดังนี้ หัวใจของไปลั่วเจิงพลันหล่นวูบ หากตอนที่ข้ามกำแพงมาหยกพกยังอยู่แต่ตอนนี้กลับหายไป เช่นนั้นคำตอบย่อมมีเพียงหนึ่งเดียวหยกพกถูกคนเก็บไปแล้วและคนที่เก็บหยกพกไปไม่แน่ว่าอาจเป็นคนร้ายตัวจริงที่ฆ่าเจียเทียนซื่อตายคิดถึงตรงนี้ไปลั่วเจิงตระหนักได้ในฉับพลันนางกับเจ้าจิ่งคงกระโดดเข้าไปติดกับดักที่มีคนเตรียมการไว้โดยไม่รู้ตัวเสียแล้วหากมีคนใช้ประโยชน์จากการตายของเจียเทียนซื่อมาวางแผนลอบทำร้ายเจ้าจิงวิธีการนี้สามารถจี้จุดอ่อนของเจ้าจิงได้อย่างไม่ต้องสงสัยใคร่ครวญถึงตรงนี้นางคว้ามือขององค์ชายเจ้าจิงไว้โดยแทบไม่ต้องคิดพาอีกฝ่ายไปจากลานขยะแห่งนี้อย่างรวดเร็วราวกับบินชั่วขณะที่องค์ชายเจ้าจิงถูกนางจับมือไว้ก็ขายตระหนักได้ถึงความผิดปกติหลังจากทั้งสองไปจากสถานที่เกิดเหตุด้วยฝีเท้าอันมั่นคงและรวดเร็วแล้วก็เห็นทหารของทางการกลุ่มหนึ่งพากันวิ่งตรงไปยังลานขยะแห่งนั้นอย่างรวดเร็วโดยมีมือปราบวัยกลางคนผู้หนึ่งเป็นคนนำทางทั้งสองพร้อมใจกันพาร่างของตนเองกลืนหายไปกับฝูงชนพยายามปรับลมหายใจให้เป็นปกติมากที่สุดไม่ให้ชาวบ้านโดยรอบมองออกถึงความผิดปกติของพวกตน รอจนเงาร่างของทหารทางการกลุ่มนั้นค่อยๆเดินจากไปไกลไปลั่วเจิงกับเจ้าจริงก็รีบมุ่งหน้าไปทางวังหลวงอย่างรวดเร็วโชคดีก่อนที่เจ้าจริงจะแอบหนีออกจากวังได้ทิ้งคนดูต้นทางไว้คนหนึ่งนอกจากคนสนิทในวังไม่กี่คนแล้วไม่มีใครรู้ว่าเขาพาไปลั่วเจิงออกจากวังส่วนสาเหตุที่องค์ชายเก้าเสด็จออกจากอาณาเขตอันใหญ่โตของวังหลวงได้โดยที่ไม่มีใครรู้เห็นเพราะหลังตำหนักอี้เหอมีทางลับสายหนึ่งที่นำไปสู่ด้านนอกวังหลวงเขาค้นพบทางลับนั้นโดยบังเอิญเมื่อไม่กี่ปีก่อนนอกจากคนสนิทที่เขาไว้วางใจที่สุดเพียงไม่กี่คนกระทั่งฮ่องเต้กับฮองเฮาก็ยังไม่ทรงทราบเรื่องนี้แม้แต่น้อย หลังกลับถึงวังหลวงทั้งสองคนผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าของตนเองให้เรียบร้อยจากนั้นองค์ชายเจ้าจริงทรงไล่นางกำนันในตำหนักออกไปจนหมดรอจนให้ห้องเหลือเพียงสองคนแล้วพระองค์ก็ทรงถามสิ่งที่สงสัยออกมา
คนร้ายที่ฆ่าเจียเทียนซื่อจะใช่จูเซียนหรือไม่
ไปลั่วเจิงใช้แววตาที่ไม่สอดคล้องกับอายุของนางโดยสิ้นเชิงมองเจ้าจิ่งแวบหนึ่งส่ายศีรษะพลางกล่าวว่า ไม่มีทางเป็นเขาไปได้เพคะ
เหตุผลเล่า
ข้อแรก ตอนที่เจียเทียนซื่อจากไป จูเซียนถูกทำร้ายจนหมดสติไปแล้ว หม่อมฉันเห็นกับตาว่ามีชาวบ้านใจดีสองคน แบกจูเซียนไปหาหมอ แม้เขามิได้ถูกเจียเทียนซื่อต่อยตีจนตาย ก็ไม่มีทางที่จะฟื้นคืนสติขึ้นมา ภายในระยะเวลาสั้นๆ จนถึงขั้นลงมือฆ่าคนได้ ข้อที่สอง ตอนที่เจียเทียนซื่อตาย ดวงตาเบิกถลน เลือดออกจากทวารทั้งเจ็ด อธิบายได้ว่าวรยุทธ์ของคนที่ฆ่าเขานั้นล้ำเลิศ ลงมือรุนแรงยิ่ง จูเซียนเป็นเพียงเด็กหนุ่มอ่อนแอคนหนึ่ง ไม่มีความสามารถร้ายกาจถึงขั้นฆ่าคนให้ตายได้ ดังนั้นหม่อมฉันเดาว่าคนร้ายที่แท้จริงน่าจะเป็นผู้อื่นเพคะ เห็นองค์ชายเจ้าจริงมีสีพระพักตร์ย่ำแย่ ไปลั่วเจิงก็รู้สึกว่าตนเองสุดแสนจะโชคร้าย ถึงถูกดึงเข้าไปพัวพันในแผนการลึกลับซับซ้อน โดยไม่รู้ตัวเสียได้ ถึงแม้นางไม่เคยคิดจะหาเรื่องใส่ตัวแม้แต่น้อย ทว่าสวรรค์คงมิได้คิดเช่นเดียวกับนาง หากเจ้าจริงเป็นเพียงคนธรรมดาก็คงดี แต่ติดตรงที่เขามีฐานะสูงส่ง เป็นถึงโอรสสวรรค์ ทั้งยังเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์องค์ต่อไป ที่ซุนจงฮ่องเต้ต้องพระทัยที่สุด ด้วยฐานะเช่นนี้ต้องนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองไม่น้อยแน่ ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ